ลงทุน Bitcoin ให้รวยสไตล์ Michael Saylor episode ที่ สอง ตอน First Principles จากตอนที่แล้ว Michael Saylor ได้เล่าย้อนกลับไปในช่วงก่อตั้งบริษัท ว่าเราต้องกล้าที่จะเสี่ยง และเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยในตอนนี้เขาจะมาแชร์วิธีคิดที่เป็นพื้นฐานในการวิเคราะห์สิ่งต่างๆ รอบตัว โดยเขาได้เล่าย้อนกลับไปในวันที่กำลังศึกษาอยู่ที่ เอ็ม ไอ ที ซึ่งเป็นสถานที่ที่บ่มเพาะความคิดในการกล้าคิดกล้าทำกล้าใช้สติปัญญาในการคิดหาวิธีนอกกรอบ ในการค้นหาคำตอบของสิ่งต่างๆ ซึ่งเหล่าบรรดาเพื่อนๆร่วมชั้นของเขา ก็มีทั้งเปิดบริษัทคอมพิวเตอร์ เปิดตัวเกมคู่แข่งกับเกมดังพลุแตกสมัยนั้นอย่าง Pac-Man บางก็สร้างฮาร์ดแวร์เพื่อนำไปใช้กับกระสวยอวกาศ ไม่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่ชอบทุบรถตัวเอง เพื่อที่จะได้มีเวลาซ่อมรถตัวเองในวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าพวกเขานั้นล้วนแล้วแต่ไม่มีความกลัวในการทำในสิ่งต่างๆเลย โดยมีคาบเรียนหนึ่งในวิชาเกี่ยวกับ Material เกี่ยวกับวัสดุ โดย professor ก็ได้เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็หยิบยกแผ่นกระเบื้องขึ้นมาชิ้นหนึ่ง แล้วก็ถามกับนักเรียนในห้องว่า มีใครพอจะรู้บ้างไหมว่าทำไมกระเบื้องชิ้นนี้มันจึงไหม้เกรียมในระหว่างที่มันออกไปกับยานอวกาศนอกโลก ซึ่งก็ไม่แปลกที่อาจารย์จะยกตัวอย่างวัสดุที่เกี่ยวกับยานอวกาศ เพราะท่านทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์การนาซาและทุกคนในห้องเรียนต่างก็ช่วยกันค้นคว้าหาข้อมูลจากห้องสมุด จากหนังสือแทบทุกเล่มเท่าที่จะหาได้ แล้วก็นำมาอภิปรายร่วมกัน ตีความด้วยทฤษฎีต่างๆ นานา แม้แต่สายมโนก็ยังมา จนกระทั่งอาจารย์ก็มาเฉลยคำตอบว่า สาเหตุที่ว่าทำไมวัสดุชิ้นนี้ จึงไม่ทนทานและเกิดการเผาไหม้ เมื่อนำขึ้นสู่ห้วงอวกาศคำตอบนั้นก็คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะขนาดองค์การนาซาก็ยังไม่รู้ และในโลกนี้ก็ยังไม่มีใครหาคำตอบนั้นได้เลยว่าทำไม บทเรียนในคาบนั้น มันจึงทำให้ไมเคิลเซเลอร์ตระหนักได้ว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น เมื่อเราเผชิญกับปัญหาใหม่ๆ แน่นอนว่ามันไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้จากการอ่านหนังสือ เพราะหนังสือมันคือการเขียนในสิ่งที่เคยเจอปัญหาเหล่านั้นมาแล้ว ซึ่งอย่างมากก็อาจจะใช้ทฤษฎีบางอย่าง ที่เขียนในหนังสือมาช่วยวิเคราะห์ค้นคว้าหาคำตอบ แต่มันก็ยากเอาเรื่อง แต่ก็ต้องยอมรับว่านั่นแหละคือชีวิตความเป็นจริง แต่ในขณะที่ระบบการเรียนการสอนแบบเดิมๆ ก็มักจะสอนให้ผู้เรียน เน้นที่การอ่านหนังสือหรือท่องจำตำรา จากนั้นก็เอาสิ่งที่จำสิ่งที่ท่องจากตำรา เขียนคืนส่งอาจารย์ไป ซึ่งการเรียนการสอนแบบนี้มันตรงข้ามกับชีวิตจริงโดยสิ้นเชิง โดยในชีวิตจริงนั้น เราควรเริ่มต้นจากการมีหลักการในการพิจารณาสิ่งต่างๆก่อน โดย First Principles หรือหลักการหาความจริงอย่างเป็นระบบ ตามความเห็นของ Michael Saylor ก็คือ เราจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจในหลักของคณิตศาสตร์ หลักของวิทยาศาสตร์ และองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องในสิ่งที่กำลังพิจารณาอยู่ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่คุณจะสร้างตึกสูงๆสักแห่ง คุณก็จะต้องพิจารณาองค์ประกอบที่จะนำมาใช้เป็นโครงสร้างที่แข็งแรง ซึ่งคุณก็ต้องเลือกว่า คุณจะเลือกใช้เหล็ก ทองแดง ทองคำ แร่เงิน ไม้ หรืออะไรทำนองนี้มาใช้ในการก่อสร้าง ซึ่งแน่นอนว่าเหล็กกล้าก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสม ในการสร้างโครงสร้างตึกที่แข็งแกร่ง ดังนั้นหากคุณไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักคณิตศาสตร์ของวิศวกรรมโยธา และหากคุณไม่มีความรู้ความเข้าใจในการเลือกวัสดุตามโครงสร้าง ตามหลักของวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะเลือกวัสดุนำมาก่อสร้างตึกสูง เพื่อให้มันมีความแข็งแรงทนทาน และสามารถตั้งตระหง่านบนพื้นได้โดยไม่ถล่มลงมา ดังนั้นหลักการของ Engineering หรือหลักการวิศวกรรมศาสตร์นั้น พื้นฐานมันก็มาจากสองสิ่งก็คือ หลักของคณิตศาสตร์บวกกับหลักของวิทยาศาสตร์ บวกกับความรู้ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่พอเพียง ที่จะใช้ในการวิเคราะห์ให้กลไกต่างๆ สามารถทำงานได้ไม่ว่าจะพิจารณาในเรื่องใด หรืออยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตาม นั่นคือหลักการแรกสุดในการที่จะพิจารณาอะไรสักอย่าง และก่อนที่คุณจะเริ่มต้นหาข้อมูล เพื่อพิจารณานั้น ให้คุณทำตัวเป็นเสมือนกระดาษที่ว่างเปล่า โดยให้เริ่มต้นเรียนรู้จากสิ่งนั้น โดยปราศจากจากกรอบความคิดที่เคยได้รับรู้หรือเรียนรู้มาก่อนหน้านี้ให้หมดก่อน แล้วค่อยเริ่มต้นจากตรงนั้น ยกตัวอย่างเช่น หากเขาสั่งให้คุณออกแบบเรื่องเกี่ยวกับการบิน ในกระบวนการการออกแบบทางวิศวกรรมนั้น แรกๆ คุณก็อาจจะเลือกใช้ไม้เป็นวัสดุ ต่อมาคุณอาจออกแบบโดยการใช้เมทัลหรือโลหะผสม และต่อมาคุณก็รู้ด้วยว่า เราไม่สามารถใช้ steel หรือเหล็กกล้ามาใช้สร้างเครื่องบินได้ แม้ว่ามันจะแข็งแรง ทนทาน และสร้างได้เกือบทุกสิ่งบนผืนผิวโลก แต่มันหนักเกินกว่าที่จะบินได้ และเมื่อพอคุณเลือกได้แล้วว่า การออกแบบการบินนั้น วัสดุที่เหมาะสมก็คือเมทัล แต่หากเขาตั้งโจทย์ใหม่ว่า จงออกแบบเครื่องบินที่บินด้วยความเร็วสูง หรือออกแบบเครื่องบินที่บินได้ในสภาวะหนาวเหน็บ หรือจงออกแบบเครื่องบินที่สามารถบินไปได้ในอวกาศ คุณก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับวัสดุเป็นอย่างดีว่า หากวัสดุดังกล่าวอยู่ในสภาวะที่แตกต่างกัน ในแต่ละสภาวะนั้น มันจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างกับตัวของวัสดุ ซึ่งทาง Michael Saylor เขาก็ได้ให้ความหมายของหลักทาง Engineering หรือหลักในทางวิศวกรรมศาสตร์นั้น มันคือช่องทางในการส่งผ่าน Energy หรือพลังงาน โดยอาศัยตามหลักโครงสร้างและกลไก ซึ่งมันอาจจะฟังดูแล้วงงๆสักหน่อย แต่ทาง Michael Saylor ก็ได้ยกตัวอย่างเพิ่มเติมว่า มนุษย์เรานั้นมีการพัฒนาด้วยการส่งผ่าน Energy หรือพลังงาน ซึ่งไฟก็คือพลังงานชนิดหนึ่ง ที่มนุษย์เริ่มใช้ในการพัฒนาอารยธรรม โดย basic ง่ายๆที่ใช้เป็นหลักการคิดในการใช้ไฟก็คือ อันดับแรกสุด เราก็ต้องแยกให้ได้ก่อนว่า วัสดุใดที่สามารถเผาไหม้ได้หรือไม่ได้ เช่น ถ้าให้คุณเลือกวัสดุในการก่อไฟระหว่าง ก้อนหินกับไม้ หากคุณมีความรู้ คุณก็จะต้องเลือกไม้ในการก่อไฟ แทนที่จะใช้ก้อนหิน และหากมีหญ้าสดกับหญ้าแห้งให้เลือก คุณก็ต้องมีความรู้เพิ่มอีกว่าหญ้าแห้งนั้นติดไฟได้ดีกว่าหญ้าสด หรือหากมนุษย์เราต้องการสร้างธนูขึ้นมา เพื่อใช้ในการล่าสัตว์ในระยะไกลได้ดีนั้น ถ้าเขามีโจทย์ว่าจงออกแบบลูกธนูที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด จากก้อนหินสี่ชนิดเหล่านี้ ซึ่งแน่นอนว่าคุณก็ต้องพิจารณาว่า หินประเภทใดที่มีความแข็งแรง ทนทาน มีความคมในการผลิตหัวลูกธนู แล้วความยาวของลูกธนูควรยาวเท่าไหร่ สั้นหน่อย หรือยาวๆจะดีกว่ากัน ซึ่งการที่คุณจะรู้ได้นั้น คุณก็จำเป็นที่จะต้องทำการทดลองหลากหลายรูปแบบ ทดลองยิงเป็นร้อยๆครั้ง จนคุณพบว่าลูกธนูแบบ C นั้น พอลองยิงแล้ว ประสิทธิภาพดีถึง แปดสิบเจ็ด ดอก จากการยิง หนึ่งร้อย ดอก เป็นต้น แล้วพอคุณรู้ดังนั้น ทีนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการทำซ้ำ เพื่อผลิตลูกธนูแบบ C เพิ่มเป็นพันดอกหมื่นดอก เพื่อที่จะได้ใช้มันในการล่าสัตว์เพื่อเป็นอาหาร ได้โดยที่ไม่ต้องเอาชีวิตถือหอกถือดาบ เข้าไปสู้กับหมีกับกอริลลายักษ์ แบบเผชิญซึ่งหน้าอีกต่อไป ซึ่งชีวิตคุณก็จะยืนยาวมากขึ้น ล่าสัตว์ได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงจากการที่จะต้องไปเผชิญกับสัตว์ดุร้าย สัตว์ที่อันตรายแบบต่อหน้าต่อตา มาดูตัวอย่างต่อมา อย่างการใช้ช่องทางส่งผ่านพลังงานอย่างพลังงานลมและพลังงานน้ำในการสร้างเรือนั้น หากคุณออกแบบให้เรือมีความกว้าง หนึ่ง ฟุต และมีความยาว หนึ่งร้อย ฟุต เรือลำนั้นจะวิ่งได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่หากออกแบบเรือให้มีความกว้างเพิ่มขึ้นเป็น สิบ ฟุต แต่ลดความยาวลงเหลือ ห้าสิบ ฟุต คุณก็จะได้เรือที่แล่นช้าลง แต่สามารถบรรทุกของได้เยอะกว่าแบบแรก และแม้กระทั่งการออกแบบรูปร่างของเรือ ก็มีความเร็วที่แตกต่างกัน อย่างเรือที่เป็นสี่เหลี่ยมก็จะแล่นได้ช้า แต่ในขณะที่เรือที่มีความโค้งจะแล่นได้เร็ว เพราะรูปร่างของมันส่งผ่านพลังงานน้ำและพลังงานลมได้ดีกว่า ซึ่งนั่นทำให้ทางไมเคิล เซเลอร์นั้น เขามีมุมมองเกี่ยวกับ Bitcoin ว่า Bitcoin นั้นคือพลังงานทางเศรษฐศาสตร์แรกของมนุษยชาติ ที่ออกแบบตามหลักวิศวกรรม หรือมันคือพลังงานในทางเศรษฐกิจ มันคือ Economic Energy ซึ่งก็ต้องบอกตามตรงว่าผู้คนส่วนใหญ่ ยังไม่ยอมรับและปฏิเสธแนวคิด ทฤษฎีพลังงาน ทฤษฎีทางวิศวกรรมศาสตร์ ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ และทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ ที่เป็นส่วนสำคัญในการเป็นกลไก ในการทำงานของ Monetary Asset หรือสินทรัพย์ทางการเงิน แล้วก็จบกันไปกับตอน First Principles หรือหลักการหาความจริงอย่างเป็นระบบจาก Michael Saylor ในซีรีส์ลงทุน Bitcoin ให้รวยสไตล์ Michael Saylor เจ้าของ MicroStrategy บริษัทมหาชนที่มี Bitcoin มากที่สุดในโลก ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ